สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะครับผมมาพบกับบอลองเช่นเคยนะครับผมสลับคลิปนี้นะครับผมมาสรุปผลหวยรัฐบาลไทยนะครับเป็นจังไดเนาะครับเนาะผลหวยรัฐบาลไทยออกมาแล้วนะครับผมก็ดีใจกับผู้โชคดีนะครับเนาะ นะครับผมดีใจกับผู้โชคดีนะครับแต่ว่า แนวทางออกมากับส่วนมากกับบ่ค่อย happy ไปเลยนะครับพี่น้องเพราะว่ามันเป็นเลขเต็มนะครับเนาะสลับ เลขล่างนะครับเนาะนะครับผมผลหวยรัฐบาลนะครับเลข3ตัวนะครับเลข3ตัวนะครับงวดประจำวันที่16เดือน11 2564นะครับ เลข3ตัวเลขบนนะครับ761นะครับผมกับ57นะครับเลขล่างนะครับผม นะครับ57นะครับผม งวดนี้นะครับผมงวดนี้นะครับเลขตารางวันนะครับตารางวัน5มานะครับ5มานะครับแล้วก็1มา1มาแล้วก็7มานะครับผม มา3นะครับเนาะ มา3ตัวนะครับตัวเน้นนะครับตัวเน้นนี่มาหมดเลยนะครับเนาะตัวเน้นนี่มาหมดเลยนะครับเลขตาราง ส่วนเลขเด่นนะครับที่ให้ไปเด่น5มานะครับ เด่น3หลุดไปนะครับวิ่งลูดที่1มานะครับสลับสายวิ่งสายลูดนะครับเนาะเข้าในเลขบนนะครับ ส่วน3ตัวที่จับให้นะครับ ไม่มีนะครับเนาะ761อันนี้715นะครับแต้มเดียวนะครับผม715เนาะ ส่วนชุด2ตัวนะครับชุดเด่นนะครับเข้าไปในตัวเน้นนะครับผม57ตรงๆนะครับเลขล่างนะครับ57ตรงๆนะครับผมแต่อย่างที่บอกเนาะนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับมันเป็นเลขเต็มนะครับเนาะถ้าผู้ใด หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลท่าน ก็มีโชคไปนะครับเนาะเพราะว่าเลขก็ถือว่าเลขดังเพื่อนนะครับเนาะเลขดังเพื่อนนะครับสลับ57นะครับ ส่วน6161ไม่มีนะครับผมมีแต่15เนาะ15 17ข้ามไปแต้มเดียวอีกแล้วนะครับผม นะครับ ก็สรุปแล้วก็ดีใจกับเพื่อนๆพี่ๆนะครับทุกๆคนนะครับเนาะที่ เอาไปเป็นแนวทางนะครับเนาะนะครับแต่อย่างที่บลองบอกก็บ่ค่อย happy ไปไหนนะครับเพราะว่ามันเป็นเลขเต็มนะครับเนาะสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยเนาะนะครับผม ครับก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเนาะเป็นกำลังใจให้บอลองนะครับเนาะบอลองก็ในสูตร เลขหวยรัฐบาลไทยนี่กับบอลองจะลงไว้ประมาณก่อนหวยออกประมาณ3มื้อ4มื้อนะครับ อาจจะจริงก็จะลงก่อนหน้านี้นะครับก็บ่ค่อยมีเวลานะครับเพื่อนๆพี่ๆบ่ค่อยมีเวลานะครับ ว่าจะลงไว้ตั้งนานนะครับ เพราะว่าบอลองคิดไว้คำนวณไว้ประมาณอาทิตย์ก่อนหวยจะออกนะครับผม นะครับในสูตรนี้นะครับผม ก็รอติดตามรับชมนะครับเนาะในงวดต่อไปนะครับว่าแนวทางจะมาดีหรือเปล่าก็รู้สึกว่าสองงวดแล้วนะครับงวดที่แล้วก็มานะครับเนาะในสูตรเลขกำลังวันนะครับผมเนาะเลขเด่นก็มาไปเลยนะครับในงวดที่แล้วนะครับผม ก็ดีใจครับพี่ๆนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับสลับ61เนาะ6116นะครับผมก็ดีใจน้ำนะครับ ครับผมสลับคลิปนี้นะครับผมก่อนออกไปนะครับ ขอกำลังแรงใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้บ่าวหลองในเด้อครับผมเนาะผิดพลาดประการใดกับขอโทษขออภัยนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ